สวัสดีครับ PP Auto ครับผม วันนี้นะครับมาพบกับ PP Auto อีกแล้วนะครับผมก่อนที่ชมคลิปกันนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับแล้วกดติดตามช่องเราด้วยนะครับเมื่อกี้อยู่บนเต็นท์อาจจะมืดไปสักนิดนึงนะฮะเราเลยมาไลฟ์กันข้างล่างกันอ่ะ Toyota Vios ปี สองพันสี่ นะครับออโต้นะครับตัวนี้ตัวเป็น หนึ่งจุดห้า อี นะครับ นี่ครับ สีนี่สวยมากนะครับ สีนี่เงาแบบเงาครับไม่รู้จะพูดยังไงครับเงาแวบนะครับเงาแวบแวบสวยๆมาพร้อมกับล้อสิบห้านิ้วนะครับ ซี อี ยี่สิบแปด สวยๆยางใหม่นะครับปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่สวยจริงๆเงาแวบฮะโอ้โหสวยงามนะครับท่อใบหนึ่งนะครับแล้วก็มีค้ำหลังด้วยนะครับ เสียงเพราะสนอหูนะครับอ่ะมาดูภายในกันหน่อย ขอเสียงนิดนึงโอ้แต่สีเงาจริง เนี่ยฮะดูความเงาเขาเลยฮะ โอ้โหเงาแบบ เงาครับ เงาแบบ รู้จะเงายังไงครับ ตาฉ่ำตาเหลือกตาปิ้นเลยนะฮะมีกล้องหลังด้วยนะครับ โอ้โหรถที่ชึ่งนะครับ เสียงเพราะๆสวยๆนะครับภายในสะอาดสะอาดนะฮะเบาะหนังนะครับพรม TRD ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้าและมีตัดหมอกด้วยนะครับนี่ฮะเป็นตัว E สวยๆของเรานะครับผมนี่ฮะ แม่เสียงนุ่มนะครับ รถสวยอ่ะนะครับ นี่ครับแล้วก็มีไล่ฝ้าหลังนะครับแล้วก็มีคำหลังด้วยนะครับ นี่ครับแผงประตูนะครับสะอาดนะครับวันนี้อาจจะไปเร็วกันสักนิดนึงนะฮะเพราะว่าลูกค้าเยอะเลยนะครับเราให้รีวิวหลายคันกันเลยทีเดียว นี่ครับเห็นบอกว่ามีกล่องด้วยเหรอ นี่ครับสวยๆ
อย่าลืมของดีครับ ของดีอยู่ในป่า
ไหนฮะ นี่ครับโอ้โห Item Tech ของเรานะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันสิมันยังไงกันเปิดฝาโปร่งด้วย อ่าเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ มาดูห้องเครื่องกันก่อนนี่ครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับสีเดิมกันเลยทีเดียวนะครับเก็บสีภายนอกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องดีนะครับ โอเคอ่ามาดูกัน แม่แต่สีนี่ประทับใจจริงนะ เจ้าของเก็บมานี่ดีมากครับแล้วก็เป็น แลกเกอร์เงาด้วยครับนี่ฮะใต้เคฟด้วย โอ้โหนี่ครับ โอ้ส่งขัดใจเพื่อนบ้านนะ โอ้ นี่ครับราคาไม่แพงนะครับ เอาไปหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทพอ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับยางใหม่ๆแบบนี้นะครับ อย่ารอช้าครับอย่ารอช้าครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะ นะครับแฟนคลับ PP Auto นะครับ นะครับ นี่ครับโอ้โห โอเค ขอบคุณครับ